สวัสดีค่ะยิบ คลิปนี้ไปมาอยู่กับแม่บุญถิ่นกกอกนะคะ หลังจากที่เล่านะคะ รดน้ำต้นไม้เสร็จนะคะ แล้วก็มีนะคะลุงพลป้าแตนกินข้าวอิ่ม ก็มี ไป ทำ ที่อื่นต่อนะคะ ตอนนี้ก็มี โต๊ะนะคะโต๊ะเก้าอี้เนาะ เอามาไว้ที่บ้านคงจะเป็นที่บ้านน็อคดาวน์นะคะ เพราะว่าเห็น ลุงคุณป้าบอกว่ามาที่บ้านน็อคดาวน์เนาะ เราก็นะคะ ตามไปดูนะคะว่า จริงค่ะจริงนะคะ มาถึงบ้านน็อคดาวน์แล้ว ตอนนี้กำลังถอย คงจะเอาไว้ด้านล่างนะคะ เพราะว่าด้านบนนะคะคงจะเต็มเนาะ สวยมากเลยนะคะ เป็นเก้าอี้เนาะ นี่นะคะ สวยมากเลยนะ นี่นะคะ มาถึงบ้านน็อคดาวน์แล้วนะคะ คงจะเอาลงไว้ด้านล่างนะคะเพราะว่า มันมาถึงแล้วนะคะ ของลุงป้านะคะ นี่ค่ะมาช่วยกันช่วยกันยกลงนะคะคงจะ มาไว้ที่นี่แหละนี่มาแล้วมาแล้ว ทีม พ่อฟื้นก็กำลังแกะอยู่นะคะ ตอนนี้เพราะว่านะคะ ลุงก็เอามาจากที่บ้านเนาะกำลังมัดมาอย่างดีนะคะ
อะไรมา
นะคะ เตรียมยกเตรียมยกนะคะ คงจะเอาไว้ด้านล่างนี่แหละเนาะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง New Story นะคะ ลุงจะเอา ชุดรับแขกนะคะ
นี่เด็กคนแล้วนี่เด็กกะสิยกบึ้มบึ้มบึ้มบั่มบึ้มบั่ม คนละโต๊ะไปเลย เอาโลดเอาโลด นี่แหละเอาตัวนี้
จะเอาชุดรับแขกมาไว้ข้างล่างนะคะที่เขต
แขกอะไร
เออปวดจะปวดแขนมาฟาดอะไร
บอกว่าฟาดเข้าประมาณไปฟาดกระดอกกระเดื่อ
ฟาดจนเลี้ยวหมดแล้ว
ลุงบอกให้เสร็จเนาะ
อันนี้โต๊ะอะไร
บัตึง
โต๊ะรับแขก
ยังก็เฮ้ย
ลุงบอกว่าโต๊ะรับแขก
ทำไมมึงรู้มึงเอาแต่กล่องไอ้ซิปเขาของกันเลยเมื่อกี้เนี่ยนะ
ปานาเฮเปนาเฮนะฮะ
มาเลยกลับไป
วันละก็ไป
ไปแล้ว
ไว้ไปตารางกันเพิ่นละเนาะเดี๋ยวไปว่าด้านข้างเลย
ชุดรับแขก
เดี๋ยวมันจะจัดของเพิ่นเองดอก
เอาตรงนี้ก่อนนะ
ถ้าต้องเอาสแลมมาบังแดดสักหน่อย โอ้พญายเหน่ง
ของใหญ่ยาวซะด้วย
เดี๋ยวไปค่ายเสียงอีกได้นะ
เบาครับเบาเบาไม่หนัก
ไม่เอายังไหวเลยเดี๋ยวจะทำให้ดู เดี๋ยวจะทำดู
ลองดู โอ้ไม่ดู โอ้
โอ้
เอาชิ้นลองเบิ้ง
ฮะบอละบอละ
อย่าไปเรียกแบบนี้มันเมื่อยน่ะ
แล้วหมู่บ้านนี่ก็ฟาดไอ้เขาไปแห้งแล้ว เอาพี่เสือ
นี่นะคะลุงไม่ธรรมดาเนาะ
ที่ลองนั่ง
เป็นเบาะรองนั่งค่ะ เอาเป็นซุปเปอร์ซุปเปอร์แล้วกัน มีใครแย่ง เอาใหม่นะคะก็เป็น
นั่งนั่งเนี่ย
เพราะว่าเดี๋ยวเอาอันนั้นมาบังสแลมบังเนี่ยเพราะว่ามันเป็นสีถูกแดดค่ะ
ลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไปที่นะคะ เอาไว้ด้านล่างเนาะเพราะว่าด้านบนมันสูงนี่นะคะ สูงนะคะคงจะเอาไว้ที่ด้านล่างนะคะ ได้นั่งนะคะ โอ้ยเขาว่าชุดรับแขกนะคะ
ว้ายแบบบ่เบิ่งขนาดเนาะคือ
นี่เหรอ
เออ
ป้าแป๊ะถ้าจะทำตรงนี้เอาเป็นกระจกยาวนะไม่ได้เห็นข้างหลังใช่ไหมใส่กระจกยาว
เพราะว่าตรงนี้แดดมันไม่โดนด้วย
มันไม่ได้ทำเป็นห้องไง ห้องต่อจากห้องนี้ก็เป็นห้องไว้ให้อมน้ำมนต์ มันก็เป็นห้องน้ำแต่ช่างยังไม่มาตอนเนี้ยบรรยากาศมันก็นอนเลย
แล้วมันสินอนได้บาท
นอนเล่นจะเข้าเลย
เขาจะกำลังเซ็ตโต๊ะจะเบิ่งนั่ง
นางแล้วมันเบื่อเนาะตรงจับอยู่
โอ้โห เซตให้คุณนายด้วย
เซ็ต
เช็ดก้นให้เมียด้วย
พอดีเลยป้า เสือมีของฝากมาจากงานช้างสุรินทร์
โอ้โห
ที่ใหม่
โอ้สุดยอดสุดยอดสุดยอด
267
ขาดหมูหกเลย
ฮะ
ขาดหมูหก
ขาดหมูหก
ขาดหมูหกก็เดี๋ยวคนไหนที่ต้องการทำ
กันก็แล้วกันอยู่ที่นี่แหละหมด
อะไรนะขาดหมูหกป่ะเอากลับไปทำใหม่
เราจะห้อยไปหน้าบ้านก่อน
ครับ
เอาเลิกเอาชัยก่อน
ใครทำให้เสือหรือใครทำให้
เลขจะออกไหมอ๋อเอาตะปูมาตอกให้หน่อย
เราต้องต่อข้างบนนี้เนาะ
นี่ตรงนี้
โอ้สวยสวยพอดีเลย
กลางเลยอ่ะ
เข้าเลยเข้านี่
ป้าถือไว้นั่น
จะถือไว้เดี๋ยวเดี๋ยวขอให้ได้ท้ายจะถือไว้จะถือไว้
ข้างล่างสิฮะ
จะถือไว้จะถือไว้ขอให้ได้ท้าย
เดี๋ยวจะรอไปรษณีย์มา
เราไปสนีมาไหมป้า นี่ไง
โอเคเลยป้า
สวยสวย
โอเคไหม
สวยเลยครับถือไว้ก่อนป้ายังไม่ถึง8 นาที
เพราะท่านถึง8 นาทีอยู่
ที่โค้งก็ยืดแล้ว
มันจะวิ่งแดดป่ะ
นี่ไง
จะห้อยไปตรงนี้ก่อน
อ๋อใช่ใช่ใช่
นี่มาดูคนเช็ดโต๊ะดีกว่า
นี่ไว้ชั่วคราวนะครับ
สวยๆขอบคุณขอบคุณเสือพาไปนะจ๊ะยอด
อ่ะเรียนเชิญป้า
ผู้มีเกียรตินั่ง
โอ้โห
โน่นท่านประธาน
นิกกี้นั่งรอแล้ว
ยังไม่แห้ง
เย็นสบาย
ถ้าเกิดยังไม่เช็ดนิกกี้ยังไม่ขึ้นนะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วได้กี่กันสิขึ้นแล้ว
ผ้าแห้งมาเช็ดเลยยังแห้ง
เนี่ย
ยังไม่แห้งยังไม่แห้งก็มันตากแดดตรงนี้ตากแดด
เอานั่งแล้วครับนั่งแล้ว
เอาสี่มือสี่มือดูป่ะสี่มือดูใส่เออสี่มือใส่หัว
อัสสลามุอะลัยกุมไม่รู้ไม่เข้าใจ
ชนะพุทธนอกอะไรนะ
ใครมีอิสลาม
เช็ดให้เกลี้ยงนะฝุ่นข้างล่าง
เช็ด
ไม่มีครับ
นี่ข้างล่างข้างล่าง
เออเอา
ข้างล่างเนี่ยฝุ่นเต็มเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวเช็ดหน้าก่อน
ทำความสะอาดอะไรทำแค่ข้างบนข้างล่างไม่ทำทำไม่ทั่วถึง
เดี๋ยวนี้
เหมือนตัวเองจริงเลยทำไม่ลึกทำไม่ลึกพอกัน
โต๊ะมันยังไงวะ
เช็ดทีเดียวให้มัน
ทำไมมันมีทั้งข้างล่างข้างบนมาโต๊ะนี่ฮะ
อ้าวทำไมนี่มันเกินมาเนี่ย
ก็บอกเจ้านั่งกันเอง
โอ้เหมือนกันดังนะ
น่าน่าน่าขมละขมละ
ป้าอย่าฟาดแรงหลาย
คนไม่
นี่
เฮ้ย
เข้าไม้ป้าเต็ม
สะบั้งไผเป็นไผ
โอ้
สี่เหลี่ยมซังแล้วสี่เหลี่ยมซังปะสี่เหลี่ยมซัง
จะฉี่ช่างไรจะฉี่ในมือมันจะฉี่ในห้องไก่
ขอนั่งคู่หน่อยครับสักภาพ
ฮะเดี๋ยว
ก็ไปนั่งดิ
ขึ้นอย่างเงี้ยคือหรือเปล่าเนี่ย
อยากนั่งคู่ไปนั่ง
เวลาเราแล้วก็ต้องแบบนี้นะ
แบบนั้นเลยป่ะโอ้แบบนั้นเลย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ป้าป้าป้า
FC กระดราม่าบอกว่าเอาละป้าเอาละเอาละ
ใครอยากมากินกับกาแฟหรือไล่ลุไล่คนไล่สดก็มาเด้อ
เขาต้องมีป้ายแบบนี้
ทำให้หมดแล้วเหรอ
ทำให้หมดแล้วเตรียมให้หมดแล้ว
ลงนิกกี้แน่นอนจะขึ้น
คือก่อนที่จะปิดฝาบ้านเนี่ยใครยังไม่นั่งได้ก็นั่งได้นะ
ใครอยากเป็นสายฟาดก็มาฟาดแถวนี้เด้อ
ถ้าปิดแล้วเข้าไม่ได้นะ
อยากฟาดอะไรก็ฟาดแถวนี้
เขามีโต๊ะกาแฟนะเนี่ย
หมดแล้วมั้งข้าว
กับพุ่งกาแฟก็คือบอกมาบ้างไว้นั่นแน่
ไหน
กาแฟที่พี่อ่ะ
หลายขาคือหลายขา
กาแฟเดี๋ยวโกโก้มาว่างไอ้พ่อม
บริการถึงที่
กินฟรีใช่ไหม
พ่อ
ยังไง
พ่อนับอะไร
ที่สองสามกล่องที่ไปไหนอะครับมาวางไว้
พ่อนับอะไร ฮะ
แต่ละชาติไปขออภิชัยไม่ได้
ฮะ นับอะไรพ่อ พ่อนับอะไร นับจำนวน
ขอบคุณเช่นกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นะคะ
โอ
แต่ว่า
้
ลงแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมผลิตภัณฑ์ดีๆ
ลมมันเย็นมาก ก็
TP Coffee TP โกโก้นะคะผ่านช่อง
แน่นอน นะเนี่ย
เดี๋ยวเราจะ
แม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะสวัสดี
มากลับมาจากขาเราจะซื้อเปมาด้วย
นี่กำลังคิด
ค่ะ